ที่สุดท้ายเลย
ฮะ
สุดท้ายเลย
นี่ก็
ม่วงที่กินนั่งมั้ง
ทีมงานยอดรัก
เฮ้ยจีวโล
ตู้แล้วอันไหนกินเติมสุดอ่ะ
นี่กำลังจะไปตัดหญ้า
ถูกก็มันจะไปส่งสุดท้ายก็ไม่ได้เติมน้ำมัน
พี่ให้กี่สักข้อสาม
ฮะ
สักข้อสาม
เออ
นี่ก็ รถหญ้าพายยอดรัก มาถึงแล้ว นี่ก็ เป็นควานจำลองของพายยอดรัก ทีมงานยอดรักนี่จะทำเป็นแผนก นี่คือแผนกตัดหญ้า เป็นตัวแทน ของ เวลาหลวงพี่เหมาไม่อยู่ ก็คนนี้แล้วก็ควานสีดอ เขาจะไปตัด วันนี้ก็ตัดมา สามรถ นี่ก็มาแล้วรถหนึ่ง ก็
มีผู้หญิงเป็นร้อยแล้วมีผู้ชายเป็นอื่น
เราก็ จะให้เขากินหญ้า
ทุกแนวว่าทั้งอยู่โหดที่นี่
ทำ ไม่ไม่ขับไม่ขับเข้าไปนู่นเลย
มันจะลำดับว่ามันวุ่นหมดทั้งมันงูหรอ
มันก็พระคุณเจ้าได้ โยน จะโยนสับปะรดให้ยอดรัก เอาเข้าไปตรงไหน นี่สภาพรถใส <laughs> สภาพรถใสที่ ยอดรักได้วาด รถซาเล้งคันนี้ก็ หลวงพี่เหมาได้ยืม ยืมเขามา ยืมมาจากไหนจากภูเก็ตเหรอหลวงพี่
เฮ้ย เขาให้มาใช้รถ
อ๋อ เป็นรถรถซาเล้งของ ทีมงานช้างมันก็เหมือนกันนี่แหละใช่ไหม เขาให้ เอา
รถ
มาใช้ก่อน
ไอ้เจ้าอ่ะ
ตรง
เพราะว่า รถเข็น
โอ้เหนื่อยไกลน้ำหมดตัว
รถเข็นนั้นพายยอดรัก ทำเหลือแต่ล้อ ก่อนเขาจะตกมันนะ ตัวนี้ก็เป็น ซาเล้งที่
ไป
ทีมงานช้าง
เออใช้นั่นนะเออไม่
น้องๆของ หลวงพี่เหมา
รถเนี่ย
เขาให้ยืมมาใช้
เนี่ยปูโย
ตัดหญ้าให้ยอดรักก่อน
มันไอ้ดง ก็จะโอ้ละตัว
แล้วไปขับมือตรงมองกระเต็นไปให้ไปขับล็อกเลย
เอหลวงพี่เหมาก็ ไปโยนหญ้า ให้เจ้า รัก
แล้วมึงไปโคมูฟังเกียงลองมาหรอก
น้ำมันเขาตกตก
ฮะ
ตกแรงมากนะ
มึงโคมูฟังเกียงลองมา
โคน่ามุดบุญ
เมื่อไรยังไงต่อ
เห็นไหมครับนะ
เออเอาเจ้าเลย
มึงชอบมันเนี่ยเลยเนี่ย
ตลกตลก
แน่นเนาะ
ตลกเนี่ยคนเนี่ย ตะลิงนี่มัน
น้ำมันเขานะ ไหลออกในขาเยอะแล้วก็ออกตรงใบหู
ตรงนี้ตรงนี้คือกล้องไอ้มันกล้อง เราไม่ไม่ละ
นาไปต่ออีก เวลาต่อบุญเนี่ย
คือพวกเองใช้ซัดกันมัดกันมัดละเลย
เฮ้หลวงพี่เอา
ติด
<laughs> นี่เป็น
ยิบเลยดีหรอ
ซาเล้งที่หลวงพี่เหมายืมมา
ต่อและ
โอ้โหอันตราย
โอ้ย
นี่คนอะไร
นี่เป็นรถเข็นคันเก่า
เอ้โน่นน่ะลงไปลุกเด็บ
เออ
ไม่มีรถเข็นใช้ก็เลยยืมซาเล้งเขามาขนก่อน มาใช้ก่อนเขา ทีมงานช้างเขาให้ยืม